สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องรับแขกข่าวสดนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับปุ้ยนะคะ นี่คือนักร้องของเราในวันนี้ที่มาห้องรับแขกเรานะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีนะครับ บอม สเลเยอร์ ครับผมจากค่าย Wake Music ครับ
อืม อันนี้ต้องถามก่อนว่าเป็นซิงเกิลแรกหรือเปล่าคะหรือว่าไง
เป็นซิงเกิลที่สามแล้วครับ
อืม เป็นซิงเกิลที่สามที่ผ่านมานี่คือปล่อยเพลงอะไรมาบ้างคะ
ใช่ครับ ก็เพลงแรกนะครับผมก็เป็นเพลงเชื่อเธอครับผม featuring กับน้องชามุกนะครับ แล้วก็เพลงที่สองมีชื่อเพลงว่าโลกหัวใจครับผมแล้วก็เพลงนี้เพลงที่สามครับผมเกสรครับ
อืม อันนี้ปล่อยมาได้
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ จะสองเดือนแล้วครับ
อืม เป็นยังไงบ้างคะที่กระแสที่เข้ามา
กระแสดีครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็คนก็อยู่บ้านนะฟังเพลงกันเยอะครับ ก็
อืม
ปลื้มใจครับผมเวลาเข้าไปอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ส่วนใหญ่คนจะพูดว่ายังไงบ้างคะ
ก็จะชม เอ็ม วี ชมนางเอก เอ็ม วี แล้วก็ชมเพลงเนี่ยแหละครับผมว่าเอ่อฟังแบบวันละสิบรอบเลยครับผมอ่านผมก็ดีใจแล้วครับผม
โอ้ เออค่ะ พูดถึงเพลงนี้เป็นการพูดถึงเรื่องราวยังไงบ้างคะ
เพลงนี้เป็นมันจะให้อารมณ์เหมือนว่าเนี่ยผู้ชายสองคนเนี้ยเขาชอบผู้หญิงคนเดียวกันครับเขาเห็นผู้หญิงคนนี้แล้วแบบสวยมากอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้ห้ำหั่นกันนะก็คือแบบต่างคนต่างป้ออะไรเงี้ยครับผมก็จีบอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ่อเพลงเกสรเนี่ยคำว่าเกสรเนี่ยผมเปรียบเสมือนว่าเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็เหมือนดอกไม้อะไรประมาณนี้ครับผม
อืม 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 ก็เราเป็นแมลงภู่
อะไรประมาณนั้นครับ
ไปอ่าอืมเป็นแนวไหนคะ
เป็นแนวป๊อปครับผมแต่ว่าผสมความไทยเดิมด้วยแล้วก็มีแรปด้วยครับ
สามอย่างในเพลงเดียวกัน
สามอย่างใช่ครับผมต้องลองฟังเลยฮะ
แสดงว่าในการทำค่อนข้างยากเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นแบบสามแนวมาผสมในเพลงเดียวกัน
ตอนคำอ่ามันยากมันยากตอนคิด
ค่ะ
มันยากตอนคิดตอนจับมาประกอบประกอบกันแต่ว่าตอนทำเนี่ยไม่ยากแล้วเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงบ้างอะไรครับผม
ค่ะ แล้วทำไมถึงได้เอาเอ้ยสามอย่าง ปกติเพลงมันจะเห็นสองอย่างเนาะแต่อันนี้เราเอาแบบเอ้ย
ครับ
เอาให้ครบเลยอะ
คือตอนแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมีความเป็นไทยอะไรขนาดนี้แต่ว่า
ค่ะ
พอผมเริ่มเริ่มเขียนไปเรื่อยๆเนี่ยผมรู้รู้สึกว่าเออมันใส่ได้เว้ยมันผสมกันได้แล้วมันก็รู้สึกว่าลงตัวแล้วทีนี้ผมก็เลยได้ไปชวนพี่เกตวง The Roof ครับผมมามา featuring ด้วยนะเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยอยู่แล้วครับผมก็เตะบอลด้วยกันอะไรเงี้ยก็เฮ้ยพี่เกตมาร้องให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยพี่เกตก็ก็อ่ะส่งเพลงมาก็โอเคตอบตกลงเลยครับผมก็ได้มาทำงานร่วมกัน
อืม อ่า เออ แสดงว่าเราเขียนเนื้อเขียนอะไรเองดนตรีทุกอย่างทำเองหมด
ใช่ครับ ดนตรีเนี่ยจะเป็นน้องอีกคนหนึ่งทำครับผมเป็นคู่บุญผมเลยคือทำกันมาตั้งแต่เพลงแรกแหละ
ค่ะ
ครับผมชื่อสองฮะ
อืม ก็เลยทำกันมา
ใช่
ทำไมเราถึงได้แต่งเพลงนี้คะ เอาความรู้สึกส่วนตัวหรือว่าเอ๊ะประสบการณ์ที่ได้เจอมาไง
มันเป็นเพลงนี้มันพูดถึงผู้หญิงสวยครับแล้วผมว่าผู้ชายทุกคนน่าจะเคยเจอผู้หญิงที่แบบเออรู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอครั้งแรกเราก็รู้สึกตกหลุมรักเลยอะไรเงี้ยครับผมก็เราก็ลองจินตนาการดูครับผมตอนเขียนก็นึกถึงผู้หญิงสวยๆนึกถึงคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยเขียนออกมาเป็นเพลงนี้
อืม
ครับ
ใช้ระยะเวลาในการกว่าที่จะเคี่ยวเข็นกว่าที่จะมาถึงวันนี้อะค่ะ นานไหมคะ
เพลงนี้ตอนทำประมาณเดือนหนึ่งครับแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี ก็ไม่นานมากครับผมก็แต่ว่ารอ รอรอปล่อยเนี่ยนานเพราะว่าตอนที่กำลังจะปล่อยเลยเนี่ย โควิดมาพอดีเลยครับผมแล้วก็เลยต้องต้องรอสักพักหนึ่งถึงจะได้ปล่อยครับผม
ค่ะ อ่า อืมตอนจะปล่อยกังวลไหมคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโควิดเนาะ คนก็ยังบางทีก็อาจจะแบบสภาพจิตใจยังไม่พร้อมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับ ก็มีกังวลนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันเนื้อหามันแนวบวกผมว่ามันน่าจะ เอ่อช่วยบรรเทาความรู้สึกเครียดได้บ้างนะครับผมก็อยากให้ ฟังอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเพลินๆแบบฟังอยู่กับบ้านนะครับผมอยากให้อยากให้ฟังกัน
อืม เรียกว่าคือแบบเฮ้ยมันมาชโลมจิตใจคนฟังเนาะ
ช่วงนี้ ใช่ ครับผม
ฟังแล้วยิ้มได้
ครับใช่ประมาณนั้นเลยครับ
อืมค่ะคาดหวังไหมคะเพราะว่า ซิงเกิลที่สามแล้วเนาะ
เอ่อไม่ได้คาดหวังครับผมเพราะว่าบอม ทำเพลงตามตามความรู้สึก อยาก จะให้ทุกคนฮะได้ได้ฟังเพลงที่บอมเขียนเพราะว่าบอมรู้สึกว่าเออทุกเพลงที่บอมเขียนเนี่ยบอมตั้งใจนะฮะแล้วก็อยากจะให้
อืม
ได้ฟังกันเยอะๆครับผมเพราะว่าแต่ละเพลงที่บอมเขียนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันมันเป็นเนื้อหาแนวบวกทั้งนั้นเลยฮะอยากจะทำให้สังคมแบบรู้สึกแบบเออสดใสบิงบิงบ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้ครับผม
อืม ทำไมเราเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็จะแบบ สะท้อนสังคมเสียดสีสังคมแต่ทำไมเราถึงเลือกเพลงที่จะเป็นแนวบวกค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมโลกสวยมั้งครับไม่ไม่รู้สิผมผมอยากให้แบบเออคนฟังเพลงของผมเนี่ยมีรอยยิ้ม
<laughs> ค่ะ
ครับผมอยากให้อ่าเอาเพลงเนี้ยอย่างเพลงเกสรเนี่ยก็เอาไปจีบผู้หญิงได้เอาไปอะไรเงี้ยแบบเออให้ให้มันมีเพลงแบบความหมายบวกๆบ้างครับผมเพราะว่าเพลงในตลาดช่วงนี้ก็มันมีหลายแนวครับผมก็แล้วแต่จะเลือกฟังแล้วกันครับ
อืม คือยังไงเราก็ยังคงเส้นของความเป็นเพลงแนวบวก
ใช่ครับ
อืมก็ถือว่า happy เตรียมเพลงใหม่ยังคะ
เตรียมแล้วครับมีแล้วครับ
อืมคือจะยังไงคะหรือว่าเริ่มทำเริ่ม
ก็ยังเป็นเพลงแนวบวกอยู่นะครับ <laughs> เออแล้วก็แต่ว่ายังยังไม่เสร็จครับผมก็ตอนนี้ก็เป็น
เริ่มห้องอัดเอ อ
demo อยู่ครับ
อืมคือจะปล่อยหรือว่าต้องดูต้องดูซิงเกิลนี้ทำงานก่อนหรือว่าไงคะ
ได้ ปล่อยแน่นอนครับผมแต่ว่ารอระยะเวลาก่อนอีกสักพักหนึ่งครับ
อืม แล้วเราคิดไหมว่าเฮ้ย แต่ละซิงเกิลของเรามันจะเว้นช่วงห่างกันสัก กี่เดือนหรือว่ายัง
ไม่ได้กำหนดไว้แต่ว่าก็ไม่อยากให้ห่างนานมากเพราะว่ากลัวคนจะลืมครับผมก็ต้องขยันปล่อยไปเรื่อยๆฮะ
อืม อืมอย่างงานอ่ะไม่ต้องพูดถึงงานแล้วตอนนี้ไม่มีงานอยู่โชว์หรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วอืมค่ะอ่ะมาถึงที่แล้วต้องร้องโชว์สักนิดค่ะ
ครับผมใช่ใช่ไม่มี ได้ครับผม
ค่ะ อ่ะ backup มาด้วย
<laughs>
ถอดแมสได้ค่ะก่อนโชว์ ไม่ได้ค่ะ
จะหลับตาฝันฝันฝันจะฝันถึงเธอ ที่อยู่อย่างนี้ก็คงจะมีแต่เรื่องเธอ จะฝากลมหนาวเกสรดอกไม้ไปบอกให้เธอได้รู้เอาไว้ก็เสียหัวใจเพื่อเธอจะคิดเหมือนกัน ประมาณนี้แล้วกันครับผม
อ๋อ งั้นขอท่อน
ร้องลำบากมาก
<laughs> ของั้นขอท่อนไทยที่เป็นแบบ
ได้ครับผมเดี๋ยวขอถอดอันนี้เลย
อ่าอ่าอ่า อ่าค่ะได้ค่ะ
สารภาพกับเธอเลยว่าไม่เคยเป็นอย่างนี้ก็รู้ตัวดีมันเก็บอาการไม่ค่อยจะไหว ขามันสั่นตัวมันชาเมื่อเธอเดินมายืนใกล้ๆทั้งหัวใจมันแทบจะหล่นไปอยู่ใต้ดิน
อ่า เออมันลำบากนิดนึงเนาะตอนร้องเพลงใส่แมส
ครับ มันจะหายใจไม่ได้ด้วย
<laughs> อ่ะค่ะให้โอกาสใส่ก่อนแป๊บนึงอ่ะค่ะจะติดตามเพลงนี้ได้ยังไงแล้วก็ติดตามผลงานของเราได้ยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับผมก็ฝากเพลงเกสรด้วยนะครับผมก็ ดูใน YouTube ได้เลยนะครับ บอม สเลเยอร์ featuring กับพี่เกตชามุกเอ้ยพี่เกตชามุกพี่พี่เกตเดอะรูฟนะฮะเอาอีกแล้วพี่เกตชามุกนะครับผมแล้วก็ ดูได้ฟังได้ในสตรีมมิ่งช่องทางต่างๆเลยนะครับผมแล้วก็ติดตามบอมได้ที่ Facebook แล้วก็ ไอ จี นะครับผม บอม สเลเยอร์ เหมือนกันนะครับ B O M S L A Y E R Z นะครับแล้วก็ตามบอมได้ใน Wake Music ด้วยนะครับผมเพจใน เพจของค่ายเพลงของค่ายเพลงบอมนะครับผม Wake Music นะครับใน Facebook แล้วก็ ไอ จี เหมือนกันนะครับ
โอเคค่ะวันนี้ห้องรับแขกข่าวสดต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ